ถึงห้าโลเหรอเนี่ย
โหป้าหยิบทีละนิดแต่เมื่อไหร่มันจะถึงห้าโลอ่ะหยิบมาเยอะๆเลย จ่ายไปแล้วนะครับป้าเมื่อกี้ห้าร้อยอ่ะ ระวังหาย
โห พี่ซื้อเยอะเลยนะรอบนี้อะไว้มาซื้ออีกนะพี่ แม่ทำไมรอบนี้เขาซื้อเยอะจังอะ สิบโลเลยมั้งน่ะ
สิบโลเลยแค่ห้าโลเองแกมาดูตาช่างที่น่ะตาช่างมันเสียหรือเปล่า ช่างเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น
ทำไมอะมันเป็นอะไร ก็ปกตินี่แม่ แต่ห้าโลจริงเหรอทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไอ้โลเนี่ยมันต้องโกงเราแน่ๆเลย
นี่ครับ ส่วนของคุณที่ถูกโกงไป
ขอบคุณค่ะ
ส่วนที่เหลือผมขอเอาไปแจกจ่ายให้คนอื่นๆที่ถูกโกงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจะจัดการต่อเอง
งั้นเดี๋ยวเอางี้ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อให้อีกรอบ เดี๋ยวคุณทนายเนี่ยก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมทำอะไรไม่ดีออกไปเนี่ย คุณทนายช่วยตัดตัดช่วงนั้นออกไปด้วยนะครับ ผมเนี่ยก็อยากได้ผลไม้เนี่ยในจำนวนที่ผมจ่ายเงินไปให้ครบ เฮ้ย อืม
สงสัยต้องซื้อตาชั่งใหม่แล้วมั้งแม่
นั่นน่ะสิ อ้าว มาซื้อผลไม้อีกแล้วเหรอคะ
ไม่ได้มาซื้อค่ะ แต่จะมาเตือน
ฮะ แม่
เธอแอบถ่ายฉันเหรอ
คอยดูนะฉันจะฟ้อง พี ดี พี เอ
ก็ลองดูสิคะว่า พี ดี พี เอ กับช่อโกง อะไรจะโทษหนักกว่ากัน ถ้าไม่อยากโดนปรับและโดนจับเข้าคุก ก็เลิกทำซะนะคะ ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ทำไม คำพูดมันดูคุ้นๆหรือว่า
อย่าหาว่าฉันไม่เตือน อย่าหาว่าฉันไม่เตือน อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ทนายติ่งลี่
ใช่ค่ะ ฉันทนายติ่งลี่
แม่สวยแล้วแม่
สวยอะไร
เอ้าก็เนี่ยทนายติ่งลี่ทนายมือหนึ่งของประเทศเลยนะแม่ ไม่ว่าเขาจะทำคดีอะไร เขาก็ชนะหมด
ฮะถ้างั้น
โอ้ฉันกับแม่ขอโทษด้วยนะคะ อย่าเอาเรื่องพวกฉันเลยนะคะ
ขอโทษนะคะ อย่าเอาผิดพวกเราเลยนะคะ เมื่อกี้พวกเราโกงค่าผลไม้คุณเป็นร้อยหนึ่งอย่างพวกเราคืนให้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาเอาผลไม้มาเพิ่มให้แล้วล่ะค่ะ
นี่ พวกคุณรวมหัวโกงฉันเหรอ
อย่าลืมสิคะ ว่าพวกคุณสองคนก็โกงเหมือนกันทำมาหากินก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าและอาชีพของตัวเองหน่อยสิคะ ถ้ามัวแต่โกงกินกันแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ประเทศเราจะเจริญสักที เลิกซะนะคะ ถ้าฉันรู้ว่าพวกคุณยังทำแบบนี้อีก ฉันไม่ปล่อยพวกคุณสองคนไว้แน่ เพราะยังไงหลักฐานก็อยู่ในมือฉัน
เออฉันพวกฉันไม่ทำแล้วค่ะ ฉันกับแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะคุณติง
ค่ะ ไม่ทำแล้วค่ะ
จำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะถ้าความกลัวมันหายไปเมื่อไหร่ แล้วพวกคุณสองคนกลับมาทำซ้ำอีก ตำรวจจับพวกคุณเข้าคุกแน่
ค่ะ โอ้ยดีนะเนี่ยแม่เขาไม่เอาเรื่องแล้วอะเกือบซวยแล้วไหมล่ะ ไม่เอาแล้วนะแม่ ฉันเกือบได้ไปนอนในตารางแล้วอะ
ไม่เอาแล้วล่ะ ฉันก็ขี้เกียจลุกไปเปลี่ยนป้ายไปมา
ดีแล้วทำแบบสุจริตเถอะแม่
เอาแค่นี้ก็ได้ครับ
แค่นี้เองเหรอพี่เนี่ยมันจะโลนึงแล้วนะ พี่เพิ่มอีกนิดนึงสิ
เอาอีกหน่อยสิจ๊ะพ่อหนุ่มผลไม้ร้านป้าเนี่ยพรีเมียมเลยนะ ซื้อไปนะไม่ผิดหวัง
ถูก
เอาโลนึงเลยก็ได้ครับ
ได้จ้ะ โห นี่เกินมาตั้งนิดนึงแน่ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันคิดพี่แค่โลเดียวก็ได้ ร้อยหนึ่งจ้ะ
ฮะ มะม่วงนี่โลละร้อยเลยเหรอครับเนี่ย
นี่ไงลูก ร้อยหนึ่ง
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ยังโลละห้าสิบอยู่เลยนะครับ นี่เงินครับ
ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
อะไรวะ มะม่วงยังโลละห้าสิบเลย ทำไมมันถึงกลายเป็นโลละ โลละร้อยได้วะเนี่ย ก่อนเดินเข้าไปซื้อยังโลละห้าสิบอยู่เลยนี่หว่า มันชักแปลกๆแล้ว กลับไปดูดีกว่า
ได้กำไรตั้งเยอะเลยนะ ความคิดแม่นี่มันฉลาดจริงๆเลย
นั่นไงโลละห้าสิบนี่หว่า แล้วทำไมเมื่อกี้ฉันซื้อแล้วโลละร้อยวะ โอ้โห
มะม่วงไหมจ๊ะมะม่วงไหมจ๊ะพี่ขายถูกถูกจ้า พี่สาวรับอะไรดีจ๊ะ
เอามะม่วงสองโลจ้ะ
ได้เลยจ้ะอ่ะนี่พี่เลือกเองเลย
ได้ค่ะ มีแต่ลูกสวยๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่จ้า
นั่นไง แบบนี้มันโกงอะชัดๆเลย หืม
นี่ค่ะ
สองร้อยจ้ะ
ฮะ ทำไมสองร้อยเมื่อกี้ป้ายมีเขียนโลละห้าสิบไม่ใช่เหรอคะ
ห้าสิบอะไรจ้าฉันขายโลละร้อย
ใช่ ฉันกับลูกขายแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่พูดแบบเนี้ยเธอจะโกงฉันเหรอ
สองร้อยจ้ะ
นี่ค่ะ
สองร้อย แม่สุดยอดไปเลยอะ แผนแม่นี่มันเยี่ยมจริงเลยนี่ถ้าเราขายอย่างนี้ทุกวันนะฉันว่ากำไรบานแน่ มะม่วงจ้า
มะม่วงไหมจ้ามะม่วงหวานๆจ้า
ขายของแบบเนี้ยอย่าหวังว่าจะเจริญเลย เดี๋ยวจะเอาให้สะสมเลยคอยดู
เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ฉันไม่ปฏิเสธว่าไม่เอาเนี่ย ฉันไปยอมจ่ายทำไมตั้งสองร้อย เอากลับไปคืนดีกว่า
ไม่ต้องเอากลับไปคืนหรอกครับ แม่ค้าสองคนนั้นเขาโกงค่าผลไม้เราครับ
ฉันว่าแล้วเชียว ก่อนที่จะเดินเข้าไปซื้อ ฉันก็เห็นแล้วว่ามันถูกโลละห้าสิบบาทเอง พอซื้อเสร็จกลับเป็นโลละร้อย
ใช่ครับเขาแอบเปลี่ยนป้ายราคาตอนที่เรากำลังเลือกผลไม้อยู่
แม่ค้าแบบเนี้ยต้องจับเข้าคุกซะให้เข็ด
แต่ก่อนจับเข้าคุกผมขอค่าผลไม้ผมคืนก่อนนะครับ นี่เลยครับ
พี่ชายมะม่วงไหมจ๊ะ
นั่นไง โลห้าสิบจริงๆด้วย แบบนี้มันโกงกันชัดๆ
ตอนที่คุณซื้ออ่ะผมก็เห็นเขาทำแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวฉันจะเก็บหลักฐานเพื่อที่จะไปเอาผิดสองแม่ลูกนั่นเอง พอดีฉันเป็นทนายอะค่ะ
ทนายติ่งลี่ นี่คุณเป็นทนายมือหนึ่งของประเทศนี่ครับ
อุ๊ยไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
จะไม่ขนาดนั้นได้ยังไงล่ะครับ ชื่อคุณเนี่ยดังจะตายดีใจที่ได้เจอนะครับ
ค่ะ
<laughs> อย่างนี้มันโดนข้อหาหนักแน่ไม่รู้ซะแล้วว่าลูกค้าที่แกหลอกเนี่ย เป็นหนึ่งทนายเบอร์หนึ่งของประเทศฮ่า